กราบสวัสดีเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนคือเก่า หลังจากที่ห่างหายบ่ได้ทำคลิปมาโดนนานเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสและเวลา สิมารีวิวเครื่อง ที่ข้าพเจ้าหรือกับผม ได้ผลิตขึ้นมาขัดหม้อเนาะ ไปดูกันเลยว่าเป็นจั่งใด นี่เนาะเครื่องอุปกรณ์ที่เราว่าถึงน่ะเนาะ หน้าตามันก็สิออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ฟ้าวประกอบเมื่อคืนนี้เลยเพื่อว่า มาขัดหม้ออันนี้เนาะที่มันดำเนี่ย เราใช้งานผ่านการใช้งานมาโดนนานดำแล้วเราก็ มาทำความสะอาด เพราะว่า มันดูบ่เวิร์กแล้ว ตัวนี้เราก็ฟ้าว ผลิตขึ้นมาเอง สายไฟโยงยางนี่เราก็ สั่งมาเมื่อวานนี้เนาะ20 เมตร 70 บาท นี่เราก็เฮ็ดออกมา แบบนี้มาใส่มอเตอร์ตัวนี้เราเลยมารีวิวให้เบิ่งเนาะ แล้วก็ระบบข้างในเราที่เราต่อขึ้นมาเองเนาะ นี่ อันนี้เราก็เป็นคนต่อเข้ามาเอง
แช่น้ำข้าวสวยพี่สามจานครับ
พัดลม ข้างในนี่เราก็ สิเอาแบตนี่ เข้าไปในนี่เนาะ แล้วเราก็งมไว้ในนี้ ระบบจุดประสงค์หลักๆระบบตัวนี้ที่เราทำมาเนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัวควบคุมความเร็วของมอเตอร์เนาะ ตัวนี้ก็เดินหน้าเดินหลังหรือว่าหมุนซ้ายหมุนขวาเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่เรามารีวิวคร่าวๆให้เบิ่ง อันนี้ก็เป็นถังที่เราหาได้จากร้านเราเองเนาะ มาประกอบเป็นซี่เพื่อความละเอียดเรียบร้อย นี่สายออกมา อันนี้ก็อีกสายตัวหนึ่ง นี่ก็อยู่ข้างในนี่ จ้าจ้าเจ้า สวัสดี
มาแล้ว พี่แชทกำลังขัดหม้อนะคะ หม้อที่ขัดไปหลายอันเอี่ยมมากเลย หล่อและยังมีพรแสวงเอ้ยพรสวรรค์เอ้ย ความสามารถพิเศษในตัวนางนะคะ ก็คือ <laughs> วันนี้เอาออกเยอะแยะ <laughs> ตอนนี้นางยิ้มไม่หุบนะคะ ก็คือเขินวีนาหนัก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์อัจฉริยะสุดหล่อด้วยนะคะ หล่อที่สุดในร้าน เดินออกข้างนอกไม่หล่อ
นี่อันนี้แล้วไปแล้ว
อันนี้แล้วหมดแล้ว
ด้านสุดท้าย
อันนี้อันสุดท้าย ข้างในไม่ต้องมองยังไม่ได้ล้าง
พอแล้วพอแล้ว
จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ1 นาที บ๊ายบาย หันมาที่พี่แชท